นี่เลย TOYOTA FORTUNER สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบหก สีเทา กับเลขไมล์น้อยเพียงแค่ สามหมื่น นิดๆเท่านั้นเอง พร้อมแล้วมาดูสภาพด้านนอกกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะได้แม็กเดิมนะคะ แท้จากศูนย์มาเลยค่ะ และที่สำคัญภายในสภาพใหม่มากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในกันเลยค่ะ สภาพภายในยังคงสภาพเดิมนะคะ ตัวนี้ใหม่มากการใช้งานน้อยมากๆเลย พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้เป็นจอเดิมแท้จากศูนย์เลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบาะเป็นแบบเบาะหนังสีน้ำตาลแบบนี้เลย ตัวนี้นะคะ เบาะฝั่งคนขับนะคะ สามารถปรับระดับได้ถึง แปด ทิศทางเลยนะคะ และเรามาดูด้านท้ายรถกันต่อเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ฝาท้ายเปิดแบบระบบไฟฟ้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเอง ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเช่นกันค่ะ ดาวเพียง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากดูรถจริงนะคะ เข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ ที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์นวนคร หรือว่าติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 แล้วพบกันที่โชว์รูมค่ะ